วันนี้ณองค์การบริหารส่วนตำบลผาสามยอด ตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ราษฎร 15 ครอบครัว ที่บ้านเรือนประสบวาตภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายกิติคุณ บุตรคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 เกิดเหตุวาตภัยขึ้นในพื้นที่หมู่ 4 7 8 และ 9 ตำบลผาสามยอด อำเภอเอราวัณ ทำให้บ้านที่อยู่อาศัยของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน 15 หลังคาเรือน การได้รับสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งจิตอาสาพระราชทาน ได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น เช่น ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้สามารถกลับมาใช้ได้โดยเร็ว และดำเนินการสำรวจความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือและซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแก่ราษฎรอย่างเร่งด่วนต่อไป